ทำอะไรอยู่เหรอครับน้า อ๋อ น้ากำลังทำขนมหวานนะจ๊ะ กลิ่นขนมหวานของน้าหอมจังเลยนะครับ ใช่จ้ะ หอมมากเลยแหละ ถ้าน้า ได้ลงทุนทำเยอะๆมากกว่านี้ก็คงจะดี อ้าว ทำไมน้าไม่ลงทุนเยอะๆล่ะครับ ก็ช่วงนี้ลูกค้าสั่งน้อยนะสิ น้าเลยทำตามออเดอร์น่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับน้า ให้ผมช่วยทำอะไรได้บ้างครับน้า บอกผมได้นะครับ จ้ะ งั้นเอกเอาใบตองนี่ไปช่วยน้าเช็ดก่อนก็แล้วกันนะ ได้ครับน้า ภายในพื้นที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งที่ถูกปลูกสร้างไปด้วยไม้ ราคาแพง ลักษณะบ้านเป็น2ชั้น ใต้ถุนบ้าน เป็นบ้านปูนครึ่งหนึ่งครับ ส่วนใต้ถุนบ้านอีกครึ่งหนึ่ง ก็ปล่อยโล่งและประดับไปด้วยกระถางดอกไม้เต็มไปหมด ดูกว้างขวางมากครับ สามารถมองเห็นบริเวณรอบๆบ้าน ได้อย่างสบายตาสบายใจ ผมมองไปไกลๆในมุมบ้านแต่ละมุม รู้สึกสดชื่นมากครับ เป็นคนที่รักสวยรักงาม แถมยังมีความขยันอีกด้วย ชอบจัดสรรหาดอกไม้สวยๆมาปลูก หรือต้นไม้ประดับมาตกแต่งจัดเป็นทรง เป็นรูปทรงสัตว์ต่างๆ ยังสวยงามครับ บริเวณพื้นผิวดิน ก็มีแต่ต้นหญ้าอ่อนๆ เล็กๆเขียวชอุ่มปกคลุมเต็มไปหมด กลิ่นหอมของดอกไม้นานาชนิดหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณพื้นบ้านของน้าสอน ต้นไม้ สูงพอเป็นร่มเงาอย่างร่มรื่นครับ ผมยิ่งมองก็ยิ่งหลงไหลในพื้นที่บ้านหลังนี้ อีกทั้งเห็นน้าสอนของผมมีความสวย และความขยันไปในตัวแบบนี้ ผมยิ่งชอบ และรู้สึกรักน้าหอมมากขึ้นทุกวันทุกวันครับ เอก เดี๋ยวน้าจะทำขนม ให้เสร็จเร็วๆนะ แล้วเอกอะช่วยพาน้าไปส่งขนมในตลาดด้วยนะ ได้ครับน้า จ้ะ ถ้างั้นเอาตามนั้นเลยนะ เอก น้าสอนยิ้มแย้มด้วยความดีใจที่เห็นหลานชายคนนี้ไม่เคยทอดทิ้งครับ ไปไหนมาไหน ก็มักจะชอบชวนผมไปด้วยทุกครั้งไป คงเหลือแค่เอกเท่านั้นล่ะครับที่ยังพอพึ่งพาอาศัยได้บ้าง ถึงแม้ว่าตอนนี้ ผมยังมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ตามแต่ น้าสอนก็ยังคงจะเข้าใจผมดีว่าเส้นทางเดินของคนเรานี่ไม่เหมือนกันครับ หลังจากส่งขนมเสร็จแล้วนะว่าเราไปทานข้าวก่อนดีไหมคะเอก ดีเลยครับน้า ตั้งแต่เช้ามาผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ จ้ะ ถ้างั้นเราก็ไปกันเลยนะ น้าสอนกับผมสนิทกันมากครับ เนื่องจากว่าเราสองคนมีความผูกพันที่อยู่ด้วยกันมามาก ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ เราทั้งสองคนจะคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอในยามตัวเองลำบาก หรือความเหงาที่ผมกำลังตามหา ผมหวังว่าน้าสอนเองก็เหมือนกันครับ ที่น้าสอนนั้นก็ขาดเรื่องแบบนี้ไม่ได้เหมือนกัน ความสุข ก็คือความสุข สุขที่สุดที่ผมกำลังใฝ่ฝันหา คงไม่แตกต่างอะไรกับน้าหอมที่กำลังคิดอยู่ในตอนนี้ครับ ในเมื่อน้ากับหลานนั่งรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันออกจากตลาด หลังจากส่งขนมหวานให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่างคนต่างก็รู้สึกหิวมากครับ จอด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 ตรงนี้แหละเอก ผมมองดูบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ใช่บ้านของน้าสอน น้าสอนบอกผมจอดรถทำไมตรงนี้เหรอครับ เราจะกินข้าวกันตรงนี้แหละ บ้านหลังนี้ เอกเคยเห็นหรือเปล่า เคยเห็นมาตั้งนานแล้วครับ กินข้าวในบ้านหลังนี้ นั่นเหรอครับน้า ใช่ ทำไมเหรอ ทำอย่างกับไม่เคยแน่ เปล่าหรอกครับ แค่เพียง ผมไม่คุ้นสถานที่เฉยๆครับนะ ทำให้ผมไม่มีความรู้สึกใดๆเลยในตอนนั้น ก็ได้ก็ได้ ถ้าเอกไม่ชอบที่นี่ ถ้างั้น เปลี่ยนสถานที่ไปกินที่บ้านน้าก็ได้นะ ดีเลยครับน้า อะไรที่ทำให้เอกรู้สึกไม่ดีและไม่สบายใจน้าก็จะไม่ทำแล้วนะ เพราะน้าคิดว่าเอกคงจะไม่เต็มใจ และรู้สึกไม่ดีกับสถานที่นี้ ทำอะไรลงไปคงจะไม่มีความสุขหรอก น้าว่าเรากลับกันดีกว่านะ ครับน้า หลังจากนั้นผมกับน้าสอนก็ขับรถออกไปต่อจนถึงบ้านของน้าสอนอีกครั้งหนึ่งครับ บ้านของน้าสอนไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็สวยเหมือนเดิมอยู่นะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบ นี่แหละครับ ผมชอบเป็นส่วนตัวดีครับน้า น้าดีใจนะที่เอกชอบบ้านของน้า ถึงแม้ว่าบ้านของน้าอาจจะดูไม่สวย ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่มันก็แลดูมีแต่ความอบอุ่นนะ ครับน้า เอกมองดูน้าสอนอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้น ที่น้าสอนได้พูดจบ น้าสอนก็รีบเดินเข้าไปหาเอกเลยทันที ด้วยใจรักที่น้าสอนมีต่อเอกอยู่แล้ว เอกมองดูหน้าน้าสอนอยู่ครู่หนึ่งหลังจากที่น้าสอนพูดจบ ด้วยใจรักที่เอกมีต่อน้าสอนอยู่แล้ว ยิ่งมองก็ยิ่งเห็นความสวย และความจริงใจของน้าที่มีให้ตัวเอง น้าช่างใจดีกับผมเหลือเกิน น้าสอน เป็นคนที่น่ารักสำหรับผมครับ จนทำให้ผมหยุดยั้งห้ามใจตัวเองไม่ได้ครับ ผมเอกเดินเข้าไปใกล้ๆน้าสอน อย่างมั่นใจ และดูตอนนั้นผมมั่นใจตัวเองมากๆครับ ว่าผมต้องได้ความรู้สึกตอบสนองจากน้าเลยทันที ผมเดินไปหาน้าอย่างใจเย็นครับ ด้วยความรู้สึกดีๆ ที่ผมกำลังมีความรู้สึกอยู่ในใจตัวเอง น้าสอนครับ มีอะไรเหรอเอก วันนี้ผมขออีกหนึ่งวันได้ไหมครับน้า ที่ผมจะได้กินข้าวอีกมื้อที่บ้านของน้า เอาเป็นว่าผมขอกินข้าวที่บ้านน้าให้ครบ3มื้อจะได้ไหมครับ ถือว่าช่วยผมเอาบุญเถอะนะครับน้า ได้สิเอก ถ้าเอกเคลียร์เรื่องของน้องๆเสร็จแล้ว เอกก็มาหาน้าใหม่ก็ได้ ในบ้านของน้าก็มีแค่น้า ไว้เอก ไม่ต้องไว้หรอกครับน้า ผมพร้อมแล้ว ผมเคลียร์เรื่องน้องๆหมดแล้วครับ หรอ ข้างในบ้านมีของกินอร่อยๆเยอะแยะเลยนะ น้าเตรียมไว้รอ ถ้างั้นเราก็เข้าไปกินข้างในเถอะ ครับน้า หลังจากที่ผมได้รับอนุญาตจากน้าสาวแล้ว ผมก็ไม่คิดถึงอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับ ผมได้แต่เฝ้าดู หน้าตาอาหารของน้าสาว ที่มีหน้าตาสวย สีสันสดใสน่ากิน อย่างถูกใจผมครับ เอก มองอะไรอยู่ล่ะ กินสิ เออ ครับนะ เอก เป็นยังไงบ้าง อร่อยถูกใจไหม อร่อยมากเลยครับนะ ถ้างั้นก็กินให้หมดนะ ครับนะ เสียงน้าสาวพูดขึ้น เบาๆอยู่ข้างหูผมเองครับ จากที่ได้ให้ผมได้ลิ้มลองรสชาติอาหาร ฝีมือของน้าสาวอย่างอร่อยที่สุดในมื้อนี้ อร่อยที่สุดเลยนะครับน้า จากนั้นผมก็ได้เร่งมือกินข้าวอย่างอร่อย กับการกินของผมอย่างจุใจ มันอร่อยมากเลยครับ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของผม แต่เป็นครั้งที่ผมได้รู้สึกว่าผมมีความสุขและอร่อยมากที่สุดเลยครับ ทำให้ผมได้ขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้าสาวของผมยังไงดีครับ ผมรู้อยู่แก่ใจดีว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรที่จะให้น้า นอกจากความรักที่จริงใจจากผมที่มีต่อน้าอยู่เสมอ วันนี้ผมคงจะค้างคืนอยู่กับน้า น้าสอนคงไม่ว่าอะไรผมนะครับ ไม่ว่า ว่าแต่ เอกเต็มใจจะค้างคืนกับน้าหรือเปล่าล่ะ แน่นอนอยู่แล้วครับน้า ผมตัดสินใจตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วครับ พอถึงรอบดึก ผมตื่นขึ้นมา ผมก็เห็นน้าสอนนอนอยู่เคียงข้างกายของผมแล้ว ผมรู้สึกตัวและตื่นตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ด้วยความที่ผมเห็นน้าสอนกำลังนอนกอดผมอยู่ที่นอน ผมก็พยายามปลุกน้าสอน ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ น้าสอนน้าสอน มีอะไรเหรอเอก น้า ผมคงค้างคืนกับน้าอยู่นี่ไม่ได้ทั้งคืนแล้วล่ะครับ อ้าว ทำไมล่ะ เมื่อตอนหัวค่ำยังบอกว่าค้างได้เลย ผมคิดถึงน้องๆนะครับน้า เอาไงดีล่ะ เอกจะกลับเหรอ ใช่ครับน้า ให้ผมกลับไปดูแลน้องเถอะนะครับ เอางั้นก็ได้นะ แต่ว่า แต่อะไรเหรอครับน้า น้า เมื่อคืนนี้ยัง อ๋อ ครับน้า จากนั้นผมก็ลูบไล้น้าต่อ ก่อนจะกลับบ้านของตัวเองครับ ผมลูบไล้น้าต่อจนเสร็จเรียบร้อย ผมเลยตัดสินใจกลับไปดูแลน้องที่รอผมอยู่ที่บ้าน รายได้ที่ผมได้มาเล็กๆน้อยๆที่ผมได้มาจากส่วนหนึ่ง ส่วนแบ่งขายขนมของน้า พอที่จะให้น้องๆได้พอไปโรงเรียนได้บ้างครับ ชีวิตน้องๆและก็ผมอยู่ได้อีกหลายวัน ก็เพราะเงินน้านี่เองล่ะครับ ที่คอยจุนเจือช่วยเหลือผม ไว้ผมจะกลับมาช่วยน้าสอนทำขนมใหม่นะครับ และผมกลับมาครั้งนี้ ผมจะตอบแทนพระคุณของน้าอย่างงามเลยครับผม ขอบคุณครับน้า